ยืนยันนะครับว่ากวาดเรียบไม่มีละเว้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีใครมาเคลียร์นะครับไม่มีรับเคลียร์นะครับมีแต่เดินหน้าสุดซอยอย่างเดียวนะครับ เป็นเรื่องครับพี่น้องประชาชนครับ นะรับรองมีคนติดคุกแน่นอนนะครับ ผมยืนยันนะครับว่า คดีนี้ นะครับ มีคนบางคนนะให้ความร่วมมือกับ กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วนะครับนะส่วนเป็นใครนั้น ไม่บอกนะครับนะว่าเป็นใครที่ยินดีให้มาให้ความร่วมมือ ไม่อยากเป็นจำเลยอยากเป็นพยานนะครับ มาร่วมมือแล้วนะครับนะหนึ่งคนนะยินดีมาเป็นพยานไม่อยากเป็นจำเลยนะครับแล้วก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับอีกหลายฝ่ายที่รู้เห็นเหตุการณ์ก็เริ่มทยอยมาให้ปากคำนะครับกับเจ้าหน้าที่ DSI นะครับนะ แล้วผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่า คดีน้องแตงโม ขอเชื่อมั่นของ DSI ชุดนี้นะครับว่า จะมีการยื่นขอเป็นคดีพิเศษได้อย่างแน่นอน นะครับ จะมีการยื่นขอคดีพิเศษได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็อยากจะบอกทุกคนครับว่า ขณะนี้ ผมแจ้งข่าวทุกท่านทราบนะครับว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้สอบแม่แตงโมเรียบร้อยแล้ว นะ กรมสอบสวนคดีพิเศษได้สอบคุณแม่แตงโมเรียบร้อยแล้ว นะครับสอบคุณแม่พนิดาเรียบร้อยแล้ว นะครับและคุณแม่พนิดาเนี่ย ประสงค์ที่จะให้ดำเนินคดีกับคนบนเรือทั้งหมดนะครับ ในข้อหาใหม่ คดีใหม่นะครับ นะ ผมเรียนให้ทราบนะครับ ว่าขณะนี้คุณแม่พนิดาเนี่ยคุณแม่น้องแตงโมเนี่ย เข้ามาพบพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ให้ปากคำแล้ว ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับคนบนเรือในข้อหาใหม่นะครับในคดีใหม่ ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษกำลังทำอยู่ในขณะนี้ นะครับ นะ อันนี้ แจ้งให้ทราบนะครับว่า สอบสวนเสร็จสิ้นแล้วนะครับนะ ทุกคนจะได้ นะครับเข้าใจเนาะ ว่าเราทำงานกันมีความคืบหน้าเป็นอย่างมากนะครับ ขณะนี้ มีความคืบหน้าไปมากกว่า 60% ของการที่พบการกระทำความผิดของ บุคคลเหล่านี้นะครับจำนวน 4 กลุ่มนะ เราพบคนเหล่านี้จำนวน 4 กลุ่ม กลุ่มแรกเป็นกลุ่มกระบวนการค้ายาเสพติด กลุ่มที่ 2 เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการค้ารถเถื่อน กลุ่มที่ 3 เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ นำน้องแตงโมไปขายนะกลุ่มที่ 4 เกี่ยวข้องกับกระบวนการเว็บพนันออนไลน์ กระบวนการทั้ง4กลุ่มเนี่ยนะครับมีเงินมหาศาล ในการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมนะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับที่เป็นนักการเมืองระดับรัฐมนตรีมีทั้งผู้ใหญ่ในตำแหน่งสวบางคน มีทั้งตำรวจระดับสูงนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีทั้งระดับใหญ่นะหลายๆหน่วยมีทั้งระดับอัยการเข้ามาเกี่ยวข้องก็มีนะผมต้องบอกว่ามีทั้งระดับอัยการเข้ามาเกี่ยวข้องนะในการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมในคดีน้องแตงโมนะครับ มีทั้งพ่อค้ายาเสพติดมีทั้งกระบวนการนะครับเกี่ยวข้องกับกระบวนการของผิดกฎหมายนะครับนะมันถึงมีกระบวนการเหล่านี้ มากถึง200คน นะครับเข้ามาเกี่ยวข้อง นะแล้วผมบอกให้เลยว่า คดีนี้นะครับ มีการจับกุมได้จำนวนมากแน่นอนนะครับ นะผมยืนยันว่า กวาดเกลี้ยงนะครับ ไม่มีการละเว้นนะครับ บอกแล้วว่าถึงเวลา นะครับเมื่อเป็นคดีแล้วนะ จะไม่มีความเมตตาปราณีกับบุคคลใดเลย นะครับ คดีนี้มันเดิมพันกันด้วยชีวิตนะ ต้องบอกเลยว่า วันนี้นะ ผมก็ ไปเอาเงินออกมาอีกนะไปกู้เงินมาอีกล้านหนึ่ง นะไปกู้เงินมาอีกล้านหนึ่งมาทำคดีแตงโม นะกู้มาอีกล้านหนึ่งมาทำคดีแตงโมแล้วผมไม่รับบริจาคใครทั้งสิ้น ผมยอมฟักกระเป๋าตัวเองอีกล้านหนึ่ง มาทำคดีแตงโม เพื่อจะกวาดนะครับกระบวนการเหล่านี้ให้สิ้นซากนะ เพื่อให้มีการปฏิรูประบบกระบวนการทำสักทีในเมืองไทย มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย นะ มีนักการเมืองคุยกับว่าที่ประธานปปช.มีการซูเอียกันเพื่อจะต้องการเป็นประธานปปช.ถึงขนาดวิ่งหานักการเมือง วิ่งให้นักการเมืองช่วยเหลือคดีที่ถูกบิ๊กโจ๊ก ฟ้องร้อง นะร้องเรียนอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎร นะครับความที่อยากจะเป็นประธานปปช.ถึงขนาดต้องไปร้องขอให้นักการเมืองช่วยนะครับทำอะไรอ่ะแล้วต้องการอยากเป็นปปช.ขนาดตัวเองอยากจะเป็นตำแหน่งประธานปปช.คุณยังไม่โปร่งใสเลยคุณยังไปพบกับประธานนะที่เป็นฝ่ายการเมืองเพื่อขอช่วยเหลือคดีที่คุณถูกบิ๊กโจ๊กร้อง ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่แฟร์ต่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศ และวันนี้ปปช.จะพึ่งใครได้เมื่อตัวเองอยากเป็นประธานปปช.คุณยังไม่ให้การเมืองช่วย และมีคลิปหลุดออกมาจากหมาแก่ นะแมวสาว Inside Thailand อย่างนี้ แล้วประเทศชาติจะเดินกันยังไงคดีสำคัญสำคัญอย่างตุนวินหลัดหลุดคดีตู้ห่าวหลุด โอ้โหคดีเว็บพนันหลุด แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยคดีแตงโมบิดเบือนกระบวนการทำอย่างบัดซบอย่างอัปยศนะครับ นะมีการล้มคดีกันเป็นทั้งกระบวนการมีการเอื้อประโยชน์ให้คนบนเรือนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย นะ เรือของกลางนะครับ ผมจะบอกพี่น้องประชาชนนะ เราได้ข้อมูลเอกสารรับมาฉบับหนึ่งนะครับนะ ปรากฏว่า เรากำลังพิสูจน์อยู่นะว่ามีการตัดแปะหรือไม่ นะเอกสารฉบับนี้ถ้ามีการตัดแปะเนี่ยโอ้โห ผมว่าพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีดูไม่จืด นะเรากำลังพิสูจน์อยู่นะครับ ผมในวันพรุ่งนี้ผมจะให้ทนายความขอหมายศาลอาญานะครับขอเอกสารฉบับนี้ต้นฉบับจริงนะ จาก ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะถ้าเกิดว่าเป็นภาพที่เราได้มาไม่ตรงกันกับฉบับที่เราได้มา เป็นเรื่องครับพี่น้องประชาชนครับ นะรับรองมีคนติดคุกแน่นอนนะครับกับการตัดแปะเอกสารทางราชการย้อนหลังนะครับนะผมไม่บอกว่าย้อนหลังเรื่องอะไร แต่รับรองว่าบันเทิงแน่นอนนะกระบวนการเหล่านี้นะครับ คุณอย่าคิดว่าเราไม่รู้นะครับว่าคุณทำอะไรกัน นะ ผมบอกแล้วว่าคนดูกล้องวงจรปิดเนี่ย ชื่อแกะ เป็นตำรวจจราจรอยู่ในนครบาล นะครับ นะฟังให้ดีนะ คนดูกล้องวงจรปิดนะครับ นะภาพแสงและเงา ชื่อแกะ เป็นตำรวจจราจรอยู่นครบาล ไม่ใช่อยู่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ ไม่ได้อยู่ตำรวจภูธรนนทบุรีนะครับ เป็นตำรวจจราจรนะครับ นะเรารู้จักดีที่เป็นคนดูนะครับกล้องวงจรปิดและดูภาพแสงและเงา ส่วนคุณดูกล้องวงจรปิดนะครับก็มาเบิกความที่ศาลแล้ว นะครับว่าไม่พบแตงโมตกเรือตอนไหน ไม่พบแตงโมตกเรือจุดไหนนะอันนี้ก็มีคำเบิกความในศาลอาญาไปแล้ว นะครับ ดังนั้นเนี่ยคดีเนี้ยนะครับ ผมบอกให้เลยว่า คนอยู่เบื้องหลังเนี่ยอันดับบิ๊กทั้งนั้น บิ๊กที่ว่าเนี่ย ถ้าเอ่ยชื่อไปเนี่ยโอ้โหรับรองสะเทือนทั้งประเทศครับ นะ ผมบอกให้เลยว่าเป็นระดับรัฐมนตรีไม่พอยังเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองด้วยนะครับนะ เป็นระดับรัฐมนตรีไม่พอที่สนิทกับนายปอเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองด้วย พรรคการเมือง นะใหญ่ระดับประเทศด้วย ไม่ใช่ธรรมดานะครับพรรคเนี้ยเป็นพรรคการเมืองระดับประเทศและรัฐมนตรีคนเนี้ยนะครับ นะ จบการศึกษาด้านกฎหมายมาด้วย นะครับจบการศึกษาจาก ด้านกฎหมายมาด้วย นะครับ คุยกับนายปอเนี่ยโอ้โห เป็น10 นาทีพี่น้องประชาชน ธรรมดาไหมล่ะ นะเป็นหัวหน้าผมใบ้กันเลยว่าเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองนะครับระดับต้นๆของประเทศไทย นะครับจบการศึกษาด้านกฎหมายนะครับนะ ในกระบวนการที่ทำมานะ แล้วก็ เป็นรัฐมนตรี กระทรวงใหญ่ แถมอีกหน่อยคือเป็นรัฐมนตรีกระทรวงใหญ่ นะในรัฐบาลยุคในรัฐบาลชุดนี้แหละนะในรัฐบาลเพื่อไทยนี่แหละนะครับนะผมใบ้ให้ขนาดนี้แล้วกันลองไปทายดูนะเป็นใครผมไม่รู้นะแต่ใบ้ให้แค่นี้พอว่านี่คือคนที่ดูแลนายปอนะรู้จักนายปอ สนับสนุนนายปอ คุยกับนายปอวันเกิดเหตุเนาะอันนี้คือคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งเป็นหน้าห้อง นะของรัฐมนตรีนะอดีตรัฐมนตรีชื่อดังนะครับชื่อดังเลยแหละคนนี้ ก็เป็นระดับนะหัวหน้าพรรคการเมืองเหมือนกันนะครับไม่ธรรมดานะในปอเนี่ย นะครับ รู้สึกว่าจะมีกิจการให้เช่าเนี่ย หลายในกระทรวงเนี่ยเช่ารถจากนายปอนะ หลายกระทรวงเนี่ยเช่ารถจากนายปอนะถึงมี connection กับการเมืองไม่น้อยนะ รู้จักกับสสไผ่ลิกรู้จักกับสสชนสวัสดิ์อัศวเหม นะ รู้จักกับใครต่อใครเต็มไปหมดเลยนะสายการเมืองรู้จักอัยการรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในกระบวนการยุติธรรม ปอนี่มันไม่ธรรมดานะ เส้นสายนี่ระดับประเทศเลยปอเนี่ยนะ ยอมรับเลยปอ มีน้องชายคนหนึ่งก็ นะในประเทศตัวเองไปอยู่วิเวกที่วัดป่าวิเวกไปแล้วนะ ที่ไปเกี่ยวพันกับที่ผมร้องเรียนนะครับก็ขอบคุณนะ น้องชายนายปอเนี่ยที่ยอมนะลาออกจากตำแหน่ง รองเลขาธิการพรรค นะไทยรักษาชาติหรือพรรคคุณหญิงหน่อยนะครับ ยอมลาออกจาก นะการเป็นรองเลขาธิการพรรคแล้วก็ไปปีกวิเวกนะครับไปอยู่ที่ป่านะวัดภูทับเบิกมั้งจะไม่ผิดนะตอนนี้เห็นว่าไปเข้าวัดตะเข้าวา นะครับถ้าอยากจะฟ้องผมก็ได้นะ ผมบอกให้เลยว่าในไปนะครับถ้าอยากจะฟ้องผมก็ได้นะผมจะได้เอาคลิปนะเปิดให้คุณดูว่าคุณได้กระทำความผิดจริงไหมในอายุ18ปีเนี่ยไปข่มขืนนะเด็ก นะครับ ที่แถว รังสิตนะเป็นนักศึกษามหาลัยรังสิต นะครับนะ ในย่านรังสิตดีกว่าไม่ใช่ว่ามหาลัยดีกว่าเอาย่านรังสิตแล้วกัน นะเด็กนักเรียนนะแล้วคุณก็มีการถ่ายคลิปแบล็กเมย์รีดเงินเขานะผมมีข้อมูลอยู่แล้วนะในไปอ่ะนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคุณยังยืมเงินเขาไปทั่วนะแต่วันนี้เอาละ นะคุณยอมลาออกจากพรรคไทย ของคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์ไปแล้วนะผมก็ถือว่าหมดหน้าที่ผมแล้วนะ ที่เหลือถ้าคุณติดใจคุณจะมาฟ้องผมก็ได้นะผมยินดีแล้วเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันทีนี้ผมจะเดินหน้าสุดซอยแล้วนะเรื่องที่คุณจบเกษตรศาสตร์จริงหรือไม่เรื่องที่คุณมีการปลอมวุฒินะไปสมัครสสหรือไม่นะอันเนี้ย ถ้าจะเอาต่อก็ได้นะในไปนะลองดูไหมถ้าจะต่อกันอีกสักยกก็ได้นะ เอารูปสสชาดาไปลงเอารูปอ้างว่ารู้จักท่านธรรมนัสพรหมเผ่ารู้จักไผ่ลิก รู้จักใครต่อใครนะเต็มหมด นะครับนะผมบอกให้เลยว่า ลองดูกับผมก็ได้นะสักดอกหนึ่ง ผมมั่นใจว่าไม่มีผู้ใหญ่คนไหนช่วยคุณหรอก นะ ผมกับท่านสสชาดาเนี่ย นะรู้จักกันมาหลายปีผมกับท่านธรรมนัสพรหมเผ่าก็รู้จักกันมาหลายปีนะครับนะ บอกให้เลยว่าผมรู้จักก่อนคุณอีก นะ ไอ้ที่เป็นแบ็คคุณน่ะที่อยู่ดอนเมืองเนี่ยผมก็รู้จักไม่ใช่ไม่รู้จักนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมบอกให้เลยว่า จะวัดกับผมไม่ได้นะข้อมูล มีพร้อม ที่จะท้าชนนะ ถ้าจะขึ้นศาลกันคุณคิดให้ดีนะ ลองไปคิดนะไป คุณลาออกจากพรรคก็โอเคแล้วเพราะนี่คือผมไม่อยากให้คุณมาเล่นการเมืองอีกต่อไป นะครับอันนี้คือผมต้องการแค่นี้ผมไม่อยากให้คนที่จะมาเป็นผู้สมัครสส มีประวัติด่างพร้อยนะหรือมีประวัติที่ไม่ดีนะครับนะทำการที่จะไป นะข่มขืนแบล็กเมล์เขาอย่างนี้อย่าทำนะอย่าหาทำดีกว่านะครับคุณก็มาหน้าตาคุณก็ไม่ใช่ขี้เหร่นะหน้าตาคุณก็ดูดีนะครับนะคุณบอกไม่ใช่เหรอว่าคุณไปบอกท่านชาดาไม่ใช่เหรอไปบอกสส ไปบอกท่าน เนี่ยธรรมนัสว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัทโชว์รูมรถไม่ใช่เหรอซึ่งจริงเป็นของนายปอไม่ใช่เหรอไม่ใช่ของคุณนี่นะ เวลาคุณจะอ้างเนี่ยคุณต้องดูด้วยนะว่าเป็นของคุณจริงหรือไม่นะครับ วันนี้ก็เอาเพียงแค่นี้นะครับก็ พอหอมปากคอ1 ชั่วโมงนะแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ นะวันที่17นะครับ เราจะมีการจำลองเรือนะครับของ เราเป็นผู้สนับสนุนนะครับในการสนับสนุนเรือจำนวนหลายลำนะครับแล้วก็ เรามีการเชิญนักข่าวมาทุกช่องนะครับจะมีการเริ่ม จุดสตาร์ทนะครับนะการจำลองเรือของจริงโดยการใช้ GPS ของจริง ในการจำลองวันที่17 กุมภาพันธ์ 2568 โดยกรมสอบสวนคดีพิเศษร่วมกับกรมชลประทานใช้เครื่องมือนิติวิทยาศาสตร์นะครับเครื่องมือเลเซอร์สแกนเครื่องมือพิเศษนะครับนะมาทำการนะครับจำลองเก็บภูมิศาสตร์ในแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ โคตานิตมาจนถึงพิบูล1นะครับนะแล้วก็จะไปทำกิจกรรมที่วัดค้างคาวด้วยนะครับนะแล้วก็ ผมได้สนับสนุน นะครับก็มีการเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะครับนะก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีการเลี้ยงข้าวหมูแดงแล้วก็สั่งหมูหัน5ตัว นะครับมา เลี้ยงนักข่าวทุกช่องในวันที่17นะครับแล้วก็เลี้ยงเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับนะ โดยการสนับสนุนนะครับของผมเองแล้วก็เราได้จัดหาเรือสนับสนุนการทำงานของเจ้าที่ DSI นะครับจำนวนทั้งสิ้น3ลำนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าที่ในการจำลอง เรือ นะครับตามลำน้ำเจ้าพระยานะครับโดยใช้ GPS นะครับ ของลำที่เกิดเหตุนะครับมาจำลองสถานการณ์จริงนะทุกอย่างนะครับทำอย่างตรงไปตรงมาโปร่งใสแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเป็นสักขีพยาน มีการถ่ายทอดสดจากสื่อมวลชนนะครับวันนั้นเราจะมีการจำลองตั้งแต่9 โมงจนถึงเที่ยงพักทานอาหารเสร็จแล้วก็จะมีการจำลองจนถึง4 โมงเย็นนะครับจนเสร็จภารกิจนะแล้วต่อไปวันที่18 19ก็จะไปทำอยู่ในห้องนะครับห้องทดสอบนะครับนะห้องแลบในการทำข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ GPS เรือลำที่เกิดเหตุว่า มีตรงไหนบ้างที่เป็นจุด น่าสงสัยมีอะไรเกี่ยวข้องยังไงนะครับ17นะครับจะเป็นวันที่เราจำลองนะครับนะก็เรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับนะว่าแผนงานของเราเป็นอย่างนี้นะครับเราคงใช้เวลาอีกไม่น่าจะเกิน เดือนเมษายนนะครับ ก็จะยื่นขอเป็นคดีพิเศษนะครับนะส่วนจะเป็นคดีพิเศษอะไรนั้น นะครับพี่น้องประชาชนคนไทยก็เอาใจช่วยแล้วกันกับเจ้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษในคดีนี้นะครับว่าจะมีการยื่นขอเป็นคดีพิเศษได้หรือไม่อย่างไร นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจนะครับนะวันนี้ก็นะครับถือโอกาสนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจคดีน้องแตงโมนะครับผมยืนยันนะครับว่า คดีนี้ นะครับ มีคนบางคนนะให้ความร่วมมือกับ กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วนะครับนะส่วนเป็นใครนั้น ไม่บอกนะครับนะว่าเป็นใครที่ยินดีให้มาให้ความร่วมมือ ไม่อยากเป็นจำเลยอยากเป็นพยานนะครับ มาร่วมมือแล้วนะครับนะหนึ่งคนนะยินดีมาเป็นพยานไม่อยากเป็นจำเลยนะครับแล้วก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับอีกหลายฝ่ายที่รู้เห็นเหตุการณ์ก็เริ่มทยอยมาให้ปากคำนะครับกับเจ้าหน้าที่ DSI นะครับนะดังนั้นเนี่ยนะครับ นะเราคาดว่าอีกประมาณสัก ไม่นานนะครับจะขอเป็นคดีพิเศษนะและถ้าผ่านคดีพิเศษได้ก็จะมีการออกหมายจับหมายค้นผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ นะส่วนจะเป็นคดีอะไรนั้นก็ลองติดตามชมนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับยืนยันนะครับว่ากวาดเรียบไม่มีละเว้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีใครมาเคลียร์นะครับไม่มีรับเคลียร์นะครับมีแต่เดินหน้าสุดซอยอย่างเดียวนะครับ